มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกินเล่นเที่ยวเหลานะครับผมครับวันนี้ก็ มาอยู่กันที่ขอนแก่นแต่ไม่บอกไม่ระบุตำแหน่งสถานที่ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะฮะ ครับผมก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของช่อง YouTube นะครับมาอธิบายไอชื่อช่องเนี่ยทำไมมึงถึงตั้งชื่อแบบนี้
แต่ว่ากลับบ้านเล่นนี้ทันอยู่
นะครับ ก็
ไม่เร็วมากหรอก
คำว่ากินก็คือนิสัยผมเป็นคนชอบกินนะหนึ่งแหละชอบกินเลย
นี่อันนี้ที่เขาเล่น
นะครับ กินแต่
แต่ว่าเล่นทันอยู่
แม่งไม่เคยอ้วนสักทีไม่รู้เป็นไรนะครับ <laughs> ผมเป็นคนชอบกินกินกินแล้วกินแบบของมีประโยชน์นะครับ ส่วนอันที่มันไม่มีประโยชน์ก็กินบ้างอะอย่างพวก น้ำอัดลม 3-4 กระป๋องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็น เบียร์ แม่จะพูดเลยเบียร์ในความทรงจำโคตรแย่ชิบหายเลย <laughs> นะครับ แล้วก็
มันคือแซกเหรอ
ส่วนคำว่าเล่นก็คือเล่นก็หมายถึงว่าผมเป็นคนชอบขี้เล่นนะครับเป็นคนที่นิสัยผมขี้เล่น ส่วนใหญ่แล้วจะเล่นเป็นบางเวลาที่มีโอกาสได้เล่นครับ ไม่ได้ว่าเล่นตลอดเวลาไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ สมัยเมื่อก่อนกว่าจะปรับนิสัยจากอาการเด็กๆออกไปได้ก็ พอควรอยู่นะครับ ก็ คำว่ากินเล่นก็คือนี่แหละฮะเล่นก็ เป็นคนที่ชอบแบบ มีความสุขอ่ะไม่อยากได้ความทุกข์ไม่อยากจมปักอยู่กับความทุกข์ เพราะเรายิ่งจมกับความทุกข์มากเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ <coughs> เราเนี่ยทุกข์มากก็ทำให้เขาขำเราได้ว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นคนอ่อนแอจังวะแม่งเป็นลูกผู้ชายซะเปล่าอะไรประมาณนี้
เรามีไอโฟนละ โอ้
ต้องเข้มแข็งกับมันให้ได้ อย่าอ่อนแอให้เขาหัวเราะเยาะ จงเข้มแข็งและลุกขึ้นต่อสู้กับโลกใบนี้ต่อไป นะครับก็คือคำว่า
4 50 นาที
เล่นของผม ส่วนคำว่าเที่ยวก็คือผมเนี่ยเป็นคนชอบไม่อยู่สุขไม่อยู่นิ่งหรอก ชอบ
มันเข้าถึงกันตลอดไหม
ถ่ายรูป ชอบปกติทุกวันเนี่ยจะเห็นผมโพสต์ลงเฟซอยู่ประจำเลย
โอไกเซอร์ได้ไหม
หรือไม่ก็โพสต์วิดีโอลง Facebook บ้างโพสต์ลง อัปโหลดลง YouTube บ้างก็แล้วแต่ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผม จะอัปโหลดขึ้น YouTube ซะมากกว่าแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าช่องผมมันกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วเมื่อก่อนก็มีอยู่ช่องหนึ่งเป็นชื่อจริงและนามสกุลจริงของผมนะครับตอนนี้ก็รหัสเมลอะไรผมจำไม่ได้ เพราะว่า ไม่ได้ลงมือด้วยตัวเองนะฮะตอนนั้น อาศัยที่แบบช่วงนั้นใช้โทรศัพท์ หน้าจอสัมผัสแบบคือจริงๆจังๆครั้งแรก แต่ยังไม่เต็มตัว 100% หมายถึงว่าให้เขาใส่เมลให้ แล้วเราไม่ได้ร่วมรับรู้อะไรกับเขาด้วยก็เลยไม่สามารถที่จะ เดินช่องได้ต่อช่วงนั้นก็เลยห่างช่องไป ก็เลยกลับมา บัญชีใหม่โทรศัพท์เครื่องใหม่ ก็ใช้กล้องใหม่นะครับ
โอ้ยทำไมวะเนี่ยไม่ประโยชน์
นี่แหละครับก็คือคำว่าเที่ยวของผมคือชอบไม่อยู่สุขชอบเที่ยวไปเรื่อยชอบถ่ายรูปชอบนั่นชอบนี่ นะครับ ส่วนคำว่าเหลาเนี่ยเหลาก็คือแบบผมชอบโม้ชอบเมาส์มอย พูดมากเฮ้ยไม่ขี้โม้จังว่าเอง ไอ้เหลา ชอบเหลาจังนะก็หมายถึงว่าผมเป็นคนชอบแบบเก็บเรื่องเก็บประสบการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของตัวเองที่มันเป็นประโยชน์มาเล่าหรือมาบรรยายมาพูดมาคุย ให้ <coughs> เพื่อนๆหรือให้ ใครก็ได้ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เขาได้ฟังได้รับรู้ ก็เลยได้ ที่มาของคำว่าเหลา <laughs> กินเล่นเที่ยวเหลาครับก็นี่ก็คือประวัติความเป็นมาของคำว่าเหลา ในตอนนี้นะครับ อาจจะให้เห็นหน้าอาจจะให้เห็นหน้าอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเห็นหน้าผม ตรงไหมเพราะว่า ก็เป็นคนหนึ่งที่ ก็รู้ดีเนาะ ถ่ายภาพไม่ตรงเนื่องด้วยเหตุอะไร <laughs> ให้เห็นหน้าดูนะ เห็นไหมครับ ก็อาจจะเห็นอยู่บ้างนะครับ ทุกท่านก็อาจจะเห็นอยู่บ้างครับ ก็ สำหรับในวันนี้ก็ขอจบกันไว้แค่นี้ มาพบกันก็กลับมาพบกันใหม่กับ Channel ช่อง กินเล่นเที่ยวเหลา ใน YouTube กันใหม่ครับในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ